โย มาอีกรอบ เพราะว่าความโลภเป็นเหตุ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยจะหมู่หรือจ้า เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย สักครู่นะครับ โอเค เมื่อเช้าตีประดับ ติดบวก7ไปแล้ว2ข้าง อุ้ย ตัวอยู่ไหน แต่ก็เช่นเคยด้วยความโลภมากของตัวเอง รู้สึกทรัพยากรมันเหลือ เหลือปุ๊บก็เลยคัน จริงๆก่อนมาตีนี่เพื่อนในกิลด์เพิ่งบอกนะว่า มันมีแพท ของไต้หวันเนี่ยอัปเดตใหม่ แพทของไต้หวันอัปเดตใหม่ก็ จะมีหินกันแตกมาด้วย ถ้าใครรอแล้วค่อยไปตีตอนนั้นก็น่าจะสบายตัวขึ้น แต่ อย่างว่าแหละด้วยความคันของผมเอง <coughs> คงจะตีแค่ข้างเดียวก่อนนะฮะ ของมันเหลือ มันก็เลยอยากลอง น่าจะติดแหละเนาะ บวก8 แล้วเดี๋ยวตีเสร็จปุ๊บ จะไปโซโล่ Moonlight ต่อ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น คือเมื่อเช้าเนี่ยผมเล่นในคอมภาพมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ได้สัดส่วนหน่อย อันนี้พอมาเล่นใน iPad ภาพมันก็จะป้านๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรยังไงมาก มาร์ชมาแล้วพร้อม พร้อมก็ขวนเลยทีแรก ติดเลยทีเดียว จบ ทีเดียว เป็นไงล่ะ <laughs> พูดนู่นพูดนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> จบไวอีกแล้ววันนี้ ฮะ ใครบอกว่าต้องสูตร ไม่ต้องสูตร <laughs> สูตรเสิร์ชอะไรตีเตอร์อะไรต้องมีสูตรไม่มี ทีเดียวติดจบ ปิด ไปโซโล่ ได้ไหมอ่ะได้มา ไม่โซโล่ก็ได้ครับ เดี๋ยวชวนในกิวไปด้วยตั้งตี้ก่อน ตั้งตี้ก่อน ทีเดียวเลยเนาะ เอ๊ะโลภมากก็อาจจะไม่ได้ลาภหายเสมอไป นี่ทำให้ดูแล้ว ทำให้ดูแล้วแต่ทำข้างเดียวพอ เอ๊ะดู stat ดู stat เพิ่มมาเท่าไหร่เองอะ เพิ่มมา 2,000 เองเหรอ หรือว่าไม่เพิ่มด้วยวะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม stat มันไม่เพิ่ม งง งง บวก8แล้ว แล้วทำไมโจมันไม่ อ๋อ เพิ่มสิ ไม่ เพิ่มมาไม่ถึงพันเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย ทำไมมัน เพิ่มมาไม่สมกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเลย เพิ่มมาไม่สมกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเลย มีใครมาอีกไหมเอ่ย ในกิล เดี๋ยวพิมพ์ถามแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ มากันแล้ว มากันแล้ว มาไหมอะ เห็นคนนี้เขาถาม แล้วเขาอยู่ไหนวะ ไปแล้วเนาะ วัยรุ่นใจร้อนไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวผมมีธุระต้องออกไปข้างนอกด้วย เลยต้องรีบสักเล็กน้อย เอ้า เอ้า นี่ เพื่อความสุด ตัวนี้มันธาตุอะไรวะ ตัวนี้มันธาตุไฟเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด กินใบธาตุน้ำเข้าไปด้วยแม่งเลย เฮ้ย ผมทำอะไรของผมวะเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จริงๆเมื่อกี้ต้องอธิบายไหมอะ ไม่น่าจะต้องหรอมั้ง ส่วนใหญ่ก็รู้กันแล้วหรือเปล่า เจ็ดแค่ตาย แน่นอน ตูม ตาย ไม่รอด ไปโดนได้ไงวะ ถึงก็งง ก็เนี่ยฮะ มันจะมี <coughs> เขียนสัญลักษณ์ให้อยู่ แต่จริงๆก็คือ มอนตัวแรกที่เกิดแหละ เราตีแค่มอนตัวนั้นพอตัวอื่นไม่ต้องไปตี หวดมันเข้าไป อันนี้ทริคก็คือต้องตีไอตัวหมาป่าที่มันมีจันเสี้ยวบนหัวเนี่ยแหละ เพื่อที่เราจะได้มีเครื่องหมายจันเสี้ยว แล้วเวลาโดน skill มันเราก็ เลือดจะได้ไม่ลดเยอะ เนี่ยฮะ ให้มันมีเครื่องหมายจันเสี้ยวบนหัว ฟันมันดูดเลือดไปเรื่อยๆ ดูดเลือดไปเรื่อยๆ เหลือแค่ 1% หัวทีเดียวก็ตายแล้ว เรียบร้อย เย่ ไม่ยากครับ แค่ต้องมีคนแบกเท่านั้นแหละ หัวกิวบอกยาปั๊มได้ ไม่เคยใช้เลยอะ ยาคืออะไรไม่รู้จัก นี่ ยาคืออะไร นะฮะ เห็นไหม มันก็คือมอนตัวแรกที่เกิดแหละ เราตีแค่ตัวนั้นตัวเดียวก็พอ คือผมก็ยังไม่เคยลองเนาะ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าตีมอนตัวอื่นเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนเสียเวลาเยอะขึ้นน่ะ คือต้องเล่นด่านพวกนี้เยอะขึ้นกว่าจะไปถึงบอส ตายกันเป็นเบื่อ ตัวเมื่อกี้พอมันจะใกล้ตายแล้วมันจะมีวงเวทอยู่ก็เดินหลบออกมาให้มันพ้นวงนะฮะ เย่ รวดเร็วจริงๆตานี้ ก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่ต้องอธิบายเยอะหรอก ขวดอย่างเดียว ไม่มีเทคนิคอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้น อาศัยกำลังเขาว่า เทคนิคมันมีไว้สำหรับคนอ่อนแอเท่านั้นแหละ ปากเก่งอีกแล้ว ปากเก่งอีกแล้ว เดี๋ยวตายจะขำให้ เดี๋ยวตายจะขำให้ เลือดเต็มขนาดนี้คงไม่ตายหรอกเนาะ นี่ไง เย่ โอ้โห ของที่แจกช่างหวานจับใจ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้การ์ดจากดันเจียนอะไรยังไงใดๆทั้งสิ้นเลยอะ อันนี้ตาสุดท้ายเนาะ stream นี้ก็จบไวอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องออกไปธุระข้างนอก และเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ น่าจะกลับมาอีกทีค่ำๆเลยแหละ รอ KVM คืนนี้ รอ KVM คืนนี้ ตึ๊ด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  ส่วนวันนี้ก็ ทำลายสถิติแล้ว จากที่บอกว่าไม่เคยกดทีแรกแล้วติดบวกเลยก็ วันนี้มันก็ติดให้แล้ว ดีใจเหลือเกิน บทจะง่ายมันก็ง่ายเนาะ ถ้าจะบอกว่าแบบมีสูตรอะไรสำหรับผมก็เนี่ยฮะ สูตรตีบวกตอนวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ นี่ 70% มันก็จะเรียกหมาออกมาตีหมา แบ่งให้เพื่อนด้วยนะ อย่าตีคนเดียวจนเพลิน เดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีเครื่องหมายเสี้ยวพระจันทร์บนหัว แล้วเดี๋ยวจะเดท จะใช้คำว่าเดทสมอลเล่ก็เดี๋ยวรู้ถึงอายุอีก 70 50 แล้วก็ 30 ชิบหายละ เหลือให้ด้วย เหลือให้ด้วย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ แล้วก็ 1% จบ เย่ โอเค ขอบพระคุณรุนช่องทุกท่าน ที่ติดตามไลฟ์ไวอีกแล้ววันนี้ ไลฟ์2รอบไวทั้ง2รอบเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมายาวๆกันตอนเย็น ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ